สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นผลสอบวิชาภาษาไทยของน้องๆป .5 กลุ่มหนึ่งค่ะ เรามีข้อมูลที่เขาวิเคราะห์มาให้แล้วนะคะ ทั้งแบบตัวเลขคะแนนแล้วก็ข้อสังเกตเชิงลึกต่างๆ มีข้อเสนอแผนการสอนด้วยที่พยายามจะปรับให้เข้ากับเด็กแต่ละคน เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจภาพรวมความสามารถของน้องๆ กลุ่มนี้ก่อน แล้วก็หาจุดที่เขาต้องเสริม แล้วก็ดูว่าข้อมูลพวกเนี้ยมันจะไปช่วยออกแบบการสอนที่เรียกว่า IIDM ได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ครับ ซึ่ง IIDM เนี่ย ถ้าจะพูดง่ายๆนะครับ ก็คือความพยายามที่จะออกแบบการสอนหรือพวกกิจกรรมต่างๆ ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของเด็กแต่ละคน หรือแต่ละกลุ่มย่อยจริง ๆ คือไม่ใช่แบบสอนเหมาๆไปเหมือนกันหมด การวิเคราะห์ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เลยไม่ใช่แค่ดูคะแนนสอบอย่างเดียวครับ แต่พยายามจะเข้าใจว่าเบื้องหลังคะแนนเหล่านั้นมันคืออะไรกันแน่ เพื่อจะหาทางช่วยนักเรียนให้มันตรงจุดมากขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนทั้งหมด 40 คน คะแนนเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 8.3 เต็ม 10 ก็คือ 83%ซึ่งก็ดูค่อนข้างดีนะคะ
83%นี่ถือว่าดีเลยครับ ดีทีเดียว แต่อย่างที่เราอาจจะพอทราบกันดี คะแนนเฉลี่ยอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันบอกอะไรได้ไม่หมดหรอกครับ มันอาจจะมีทั้งคนที่แบบเก่งมากๆเลย กับคนที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือเยอะๆปนกันอยู่ การที่ต้องมองลึกลงไปในแต่ละหัวข้อเลยสำคัญมากครับ
ใช่เลยค่ะ พอมาดูรายหัวข้อนะคะ พบว่ามี 3 หัวข้อที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดเท่ากันเลยค่ะ คือ 87.50%ก็จะมีเรื่องการระบุชนิดของคำ พวกคำนาม คำสรรพนาม แล้วก็การอ่านจับใจความสำคัญ แล้วก็การใช้เครื่องหมายวรรคตอนค่ะ
น่าสนใจนะครับ การที่เด็กส่วนใหญ่ทำเรื่องหลักภาษาพื้นฐานได้ดี พวกชนิดคำวรรคตอนเนี่ย แล้วก็การอ่านจับใจความก็ยังทำได้ดีอยู่ แสดงว่าพื้นฐานความเข้าใจโดยรวม หรือทักษะการอ่านของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็มีหัวข้อที่คะแนนน้อยแบบเห็นได้ชัดเลย คือการใช้สำนวนคำพังเพยให้มันถูกบริบท อันนี้ได้แค่ 72.50%แล้วก็รองลงมาคือการเรียงลำดับประโยค ให้เป็นย่อหน้าที่สมบูรณ์ อันนี้ 77.50%ค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าพิจารณามากครับ เพราะว่า 2 หัวข้อนี้มันวัดทักษะที่ซับซ้อนกว่าแค่จำกฎเฉยๆนะครับ มันเกี่ยวกับการเข้าใจความหมายแฝง การตีความตามบริบท แล้วก็เรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นความท้าทายหลักๆ ของนักเรียนกลุ่มนี้เลยครับ
วิเคราะห์เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ ยังมีบันทึกพฤติกรรม หรือที่เขาเรียกว่าหมายเหตุแนบมากับคะแนนด้วย แล้วก็มีการแบ่งนักเรียนเป็น 3 กลุ่ม เพื่อเตรียมทำ IIDM ที่ว่านี่แหละค่ะ กลุ่มแรกเขาเรียกว่าทำได้ดีสมบูรณ์ อันนี้คือพวกได้ 9-10 คะแนน มี 26 คน กลุ่มนี้ก็จะเข้าใจลึกซึ้ง วิเคราะห์เก่ง แต่ข้อผิดพลาดก็อาจจะมีบ้าง มักจะมาจากความประมาทสะเพร่า หรือมีบางจุดที่เข้าใจผิดไปจริง ๆ เช่นสำนวนบางคำอะไรแบบนี้ค่ะ กลุ่มที่ 2 คือต้องการแก้ไขเฉพาะจุด กลุ่มนี้ได้ 6-8 คะแนน มี 7 คนค่ะ พวกนี้มักจะมีปัญหาเรื่องสมาธิ หรือไม่ก็รีบร้อนทำข้อสอบ หรือบางทีก็สับสนหลักการ พอเจอข้อสอบที่มันรวมหลาย ๆ ทักษะเข้าด้วยกัน แล้วก็มีจุดอ่อนเรื่องการตีความหรือภาษาเขียนที่เป็นทางการหน่อยค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้าย กลุ่มเสี่ยงพื้นฐานอ่อน อันนี้0-5 คะแนน มี 7 คน กลุ่มนี้คือพื้นฐานอ่อนมาก ๆ จริง ๆ ทั้งไวยากรณ์คำศัพท์ บางคนก็มีความเข้าใจผิดซ้ำๆเดิมๆ หรือมีปัญหาพฤติกรรมร่วมด้วย เช่นขาดแรงจูงใจอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ การแบ่งกลุ่มแบบนี้สำคัญมากเลยครับ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาต้องการอะไรต่างกัน อย่างกลุ่มแรกอาจจะแค่ต้องการโจทย์ที่มันท้าทายขึ้น หรือแค่ฝึกเรื่องความรอบคอบ กลุ่ม 2 ต้องการแก้ความสับสนในหลักการบางอย่าง แล้วก็ฝึกตีความให้มากขึ้น ส่วนกลุ่ม 3 นี่โอ้โห ชัดเลยครับว่า ต้องการการดูแลที่ใกล้ชิดมากๆ อาจจะต้องปูพื้นฐานให้ใหม่ หรือบางกรณีอาจจะต้องสอนแบบตัวต่อตัวเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของการเอาข้อมูลมาใช้เพื่อออกแบบการสอนที่มันแตกต่างกัน หรือ IIDM นั่นเองครับ
อือหือ แล้วนอกจากการหาจุดอ่อนนะคะ ข้อมูลนี้เขายังชี้ให้เห็นจุดเด่นด้านพฤติกรรมของกลุ่มที่ทำคะแนนได้ดีด้วยนะคะ เช่น บอกว่ามีความรับผิดชอบสูง มีวินัย กล้าซักถาม หรือว่าทักษะวิเคราะห์ยอดเยี่ยม
ใช่ครับ การรับรู้จุดแข็งเหล่านี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ มันบอกเราว่าการสอนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีส่วนที่ดีๆ อยู่แล้วนะ แล้วเราก็สามารถใช้จุดแข็งพวกนี้เป็นเหมือนต้นทุนในการพัฒนานักเรียนต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าเราจะไปโฟกัสแต่จุดอ่อนอย่างเดียว
ค่ะ กลับมาที่ 2 หัวข้อเจ้าปัญหานะคะ คือเรื่องสำนวนข้อ 2 กับการเรียงประโยคข้อ 6 เนี่ย การวิเคราะห์เขายังลงลึกไปถึงสาเหตุด้วยนะคะ ว่าทำไมเด็กๆ ถึงทำ2ข้อนี้ได้น้อย
ตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าปัญหาใน 2 หัวข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากสาเหตุเดียวกันเป๊ะๆเสมอไปนะครับ ถ้าเริ่มที่สำนวนก่อนที่ได้ 72.50%เนี่ย สาเหตุหลักๆที่เขาพบก็คือปัญหาด้านการตีความตามบริบท คือนักเรียนหลายคน อย่างเช่นกรณีของดอหญิงซาร่าหรือดอหญิงแก้วเนี่ยอาจจะจำความหมายตรงๆของสำนวนได้ แต่พอต้องเอาไปใช้ในสถานการณ์จริง หรือต้องตีความหมายแฝงเนี่ยจะทำไม่ได้
อ๋อ คือเหมือนท่องจำมาแต่พอเจอสถานการณ์จริงก็ไปไม่เป็นประมาณนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือบางทีก็อาจจะเข้าใจความหมายแฝงผิดไปเลย อีกสาเหตุรองลงมาก็คือปัญหาความเข้าใจผิดในหลักการหรือ misconception นะครับ คือเข้าใจผิดมาตั้งแต่ต้น หรือเข้าใจผิดแบบรุนแรงเลย อย่างกรณีดชสอน แล้วก็มีส่วนน้อยครับที่เป็นปัญหาด้านพฤติกรรม เช่นรีบตอบเกินไปไม่คิดให้รอบคอบอย่างดชการนะครับ
แล้วเรื่องการเรียงลำดับประโยคที่ได้ 67.50%ล่ะคะ อันนี้สาเหตุหลักๆ มาจากอะไรคะ
สำหรับข้อนี้ ดูเหมือนว่าสาเหตุหลักจะเอนไปทางปัญหาด้านพฤติกรรม หรือการจัดลำดับความคิดมากกว่านะครับ เช่น การรีบร้อนตอบของดชการคนเดิม หรือปัญหาเรื่องการคิดเป็นขั้นเป็นตอนของดชลม ซึ่งอาจจะสังเกตได้จากพฤติกรรมการพูดของเขาที่อาจจะวกไปวนวาหน่อย รองลงมาก็เป็นปัญหาด้านทักษะการเรียบเรียงหรือโครงสร้างประโยคโดยตรง อย่างกรณีดชยศ ที่อาจจะยังใช้ภาษาเขียนแบบแผนไม่ค่อยคล่อง แล้วก็มีบ้างครับที่เกิดจากการขาดการฝึกฝน อย่างดชพล ที่ทำผิดทั้งๆที่เคยสอนไปแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกทำโจทย์ประเภทนี้
พอแยกแยะสาเหตุแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ประโยชน์สำคัญเลยของการที่เรารู้รูปแบบของปัญหาเนี่ย คือเราจะสามารถออกแบบวิธีการแก้ไขได้ตรงจุดมากขึ้น ไม่ใช่แค่บอกกว้างๆว่า เอาไปฝึกเขียนเยอะๆ หรือไปท่องสำนวนมาเพิ่ม แต่เราต้องแก้ให้ถูกสาเหตุจริง ๆ เช่น ถ้าปัญหาคือการตีความ ก็ต้องเน้นฝึกที่การตีความ ไม่ใช่แค่ให้ไปท่องจำเพิ่ม
ซึ่งก็นำมาสู่แนวทางการแก้ไขที่น่าสนใจมากค่ะ คือเขามีการออกแบบแผนการสอน โดยใช้ธีมฤดูหนาวมาเป็นแกนหลักเลย เพื่อให้มันน่าสนใจแล้วก็แก้ปัญหาตามแนวทาง IIDM ที่ว่ามา กลยุทธ์หลักๆ เลยก็คือ เน้นพัฒนาทักษะที่อ่อนคือเรื่องสำนวน กับการเรียงประโยค โดยใช้ทักษะที่เด็กๆเขาแข็งแรงอยู่แล้ว อย่างการอ่านจับใจความ กับการใช้เครื่องหมายวรรคตอน มาเป็นฐานในการเรียนรู้นะคะ
การใช้ธีมเป็นแกนนี่เป็นไอเดียที่ดีเลยครับ มันช่วยสร้างบริบทที่มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาทำให้เด็กเห็นภาพแล้วก็เชื่อมโยงการใช้ภาษาได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็น่าจะทำให้การเรียนมันสนุกขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มาดูกิจกรรมแรกกันนะคะ อันนี้เน้นต่อยอดจุดแข็งก่อน ชื่อกิจกรรมว่านักเขียนข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ กิจกรรมนี้คือจะให้นักเรียนอ่านข้อมูลเกี่ยวกับอากาศหนาว อาจจะเป็นบทความหรือกราฟก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ฝึกอ่านจับใจความข้อ 3 ไปในตัว แล้วก็ให้เขียนสรุปเป็นข่าวสั้นๆ อันนี้ก็ฝึกจับประเด็นให้กระชับ ช่วยคนสมาธิสั้นอย่างดอหญิงเดือนได้ แล้วที่สำคัญคือต้องตรวจทานเครื่องหมายวรรคตอนให้เป๊ะเลย อันนี้ก็ฝึกความแม่นยำข้อ 8 แก้ปัญหาความสะเพร่าของดชทองไปด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นการเอาทักษะที่เขาถนัดอยู่แล้ว มาใช้ในงานที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็ดูปฏิบัติได้จริงด้วยนะครับ แถมยังเหมือนกับว่า สอดแทรกการฝึกพฤติกรรมที่ต้องปรับปรุง อย่างเรื่องสมาธิ หรือการตรวจทานเข้าไปด้วยแบบเนียนๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้มาถึงกิจกรรมที่จะมาเสริมจุดอ่อนโดยตรงบ้าง เริ่มที่เรื่องสำนวน ข้อ 2 ที่ปัญหาหลักคือการตีความนะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่าความรู้สึกหนาวในสำนวนค่ะ คือจะมีสถานการณ์จำลองเกี่ยวกับฤดูหนาวมาให้ เช่นแบบหนาวใจเพราะแผนการเดินทางล่ม หรืออุ่นใจเพราะมีคนให้เสื้อกันหนาว แล้วก็ให้นักเรียนเลือกสำนวนที่มันเข้ากับสถานการณ์นั้นๆ เช่น หนาวในอก ใจเย็นเป็นน้ำแข็ง แต่ที่สำคัญคือต้องอธิบายความหมายแฝงตามบริบทนั้นๆด้วยนะคะ เน้นการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง contextual learning ไม่ใช่แค่ท่องจำ อันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาการตีความของนักเรียนอย่างดอหญิงซาร่า หรือดอหญิงแก้วได้ค่ะ ส่วนคนที่มีปัญหาแบบเข้าใจผิดรุนแรง misconception อย่างดชสอนเนี่ย อาจจะต้องสอนตัวต่อตัว ให้เขาลองให้เหตุผลการเลือกใช้สำนวนในสถานการณ์ให้ชัดเจนขึ้น
การใช้สถานการณ์จำลองแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดดีครับ คือฝึกตีความจากบริบทโดยตรงเลย
ส่วนข้อ 6 เรื่องการเรียงประโยคที่มีปัญหาเรื่องการจัดลำดับความคิด แล้วก็ความรีบร้อนนะคะ กิจกรรมคือผังความคิดพิชิตภูเขาค่ะ อันนี้คือให้นักเรียนวางแผนกิจกรรมในฤดูหนาวที่มันต้องทำเป็นขั้นตอน เช่น วิธีชงเครื่องดื่มร้อน หรือการเตรียมการเต็นท์แต่มีเงื่อนไขสำคัญเลยคือ ต้องสร้างผังความคิดหรือ flow chart ก่อนเสมอ ก่อนที่จะลงมือเขียนเรียงความออกมาค่ะ การบังคับให้ทำ flow chart เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย มันจะช่วยฝึกการคิดเป็นลำดับหรือ sequential thinking ได้โดยตรง ก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาของดชลมได้ แล้วก็ช่วยชะลอความรีบร้อนของดชการด้วย รวมถึงกระตุ้นการฝึกฝนของดชพลไปในตัว จากนั้นพอได้ flow chart แล้วค่อยเรียบเรียงเป็นย่อหน้า โดยเน้นให้ใช้คำเชื่อมที่แสดงลำดับเวลา อันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาการเรียบเรียงของดชยศได้ค่ะ
จะเห็นได้ว่ากิจกรรมเหล่านี้พยายามจะเข้าไปแก้ที่รากของปัญหาจริง ๆ เลยนะครับ คือใช้บริบทแก้ปัญหาการตีความสำนวน แล้วก็ใช้การวางแผนผ่าน flow chart มาแก้ปัญหาเรื่องการจัดลำดับความคิด ความรีบร้อนธีมฤดูหนาวก็ช่วยให้ทุกอย่างมันดูจับต้องได้ แล้วก็น่าจะเชื่อมโยงกันได้ดีด้วยครับ
แล้วทีนี้จะวัดผลแผนฤดูหนาวนี้ยังไงว่ามันได้ผลจริงไหม เขาก็มีการออกแบบการประเมินที่สอดคล้องกันมาด้วยค่ะ เป็นแผน 4 สัปดาห์เลย คือสัปดาห์ 1-2 ก็สอนตามกิจกรรมนี้ไป สัปดาห์ที่ 3 มีประเมินย่อย มีฝึกเพิ่มเติม แล้วสัปดาห์ที่ 4 ค่อยประเมินรวมอีกทีค่ะ
ครับ การประเมินที่ดีก็ต้องวัดในสิ่งที่เราสอน และสิ่งที่เราต้องการพัฒนาจริง ๆ นะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เขาออกแบบมาก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดี
ใช่ค่ะ อย่างการประเมินทักษะแข็งที่มาจากกิจกรรมนักเขียนข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ ก็จะใช้ชิ้นงานข่าวของนักเรียนเองนั่นแหละค่ะ เป็นตัวประเมินเลย โดยจะมีเกณฑ์หรือรูบริกมาดู 3 อย่างหลักๆ คือ 1. จับใจความสำคัญได้ครบถ้วน ถูกต้องไหม 2. นำเสนอได้ชัดเจน กระชับสื่อสารรู้เรื่องไหม แล้วก็ 3. ใช้เครื่องหมายวรรคตอนได้แม่นยำตรวจทานดีแล้วหรือยัง
เป็นการดูว่านักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ทักษะเดิมที่เขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว ในงานที่มันซับซ้อนขึ้นได้ดีแค่ไหนนะครับ
ส่วนทักษะอ่อนคือเรื่องสำนวนกับการเรียงประโยค เขาจะใช้แบบทดสอบย่อย 2 ฉบับค่ะ ในสัปดาห์ที่ 3 เพื่อดูความก้าวหน้าระหว่างเรียนหรือที่เรียกว่า formative assessment นะคะ ฉบับแรกชื่อสำนวนตามสถานการณ์หนาว อันนี้คือให้อ่านสถานการณ์เกี่ยวกับฤดูหนาว 3 แบบ แล้วก็เลือกสำนวนที่เหมาะสมพร้อมกับอธิบายความหมายแฝงด้วย อันนี้วัดความเข้าใจสำนวนในบริบทที่เพิ่งฝึกไปเลยค่ะ ส่วนฉบับที่ 2 ชื่อ การชงเครื่องดื่มร้อนตามลำดับ อันนี้ให้เรียง 5 ประโยค ที่เป็นขั้นตอนการชงเครื่องดื่มร้อนให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องเติมคำเชื่อมที่เหมาะสมด้วย เช่น ก่อนอื่น จากนั้นสุดท้าย อันนี้ก็วัดการคิดเชิงลำดับข้อ 6 แล้วก็การใช้ภาษาเชื่อมโยงที่ฝึกมาจากกิจกรรม flowchart นั่นเองค่ะ
การที่มีแบบทดสอบย่อยระหว่างทางแบบนี้ดีมากเลยครับ มันช่วยให้ครูรู้ได้ว่า การสอนเพื่อแก้ไขเฉพาะจุดที่ทำไปเนี่ยมันได้ผลไหม ก่อนที่จะไปถึงการประเมินใหญ่ตอนท้ายทำให้สามารถปรับแก้หรือช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ทันท่วงทีครับ
เรียกว่า differentiation โดยเฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงที่ได้ 0-5 คะแนนเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ นี่คือหัวใจสำคัญของ IIDM จริง ๆ เลยครับ คือความยืดหยุ่นแล้วก็การปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับผู้เรียนแต่ละคน
อย่างกลุ่มเสี่ยงที่บอกว่าพื้นฐานอ่อนอย่างคิม หรือพาด หรือบางคนที่ขาดแรงจูงใจ ขาดเรียนอย่างนกน้อย หรือไม้นะคะ กิจกรรมสำนวน ความรู้สึกหนาวในสำนวน อาจจะลดความซับซ้อนลงหน่อย เช่น สถานการณ์น้อยลง ให้มันชัดเจนขึ้น หรืออาจจะมีตัวช่วยให้ เช่น มีรายการสำนวนให้เลือกพร้อมกับคำใบ้ความหมายแฝงนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นเหมือน scaffolding หรือนั่งร้านช่วยพยุงการเรียนรู้ของเขานะคะ ส่วนกิจกรรมเรียงประโยค ผังคัดผังขณะขาขังขัดคิดพิชิตภูเขา อาจจะให้ทำร่วมกับครูหรือจับคู่กับเพื่อนที่เก่ง peer tutoring เพื่อให้เขาได้รับคำแนะนำใกล้ชิดขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างแรงจูงใจให้ด้วย หรืออาจจะใช้โครงสร้างประโยคสำเร็จรูปที่มีคำเชื่อมชัดเจน มาช่วยในการเรียบเรียงก็ได้ค่ะ
ครับ การปรับลดความซับซ้อน แล้วก็การให้ตัวช่วย หรือ scaffolding เนี่ย มันจะช่วยลดภาระการเรียนรู้ของเด็กกลุ่มนี้ลงได้เยอะเลยครับ แล้วก็สร้างความรู้สึกว่า เออ ฉันก็ทำได้นะ ส่วนการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อน หรือกับครูอย่างใกล้ชิด ก็ช่วยในเรื่องแรงจูงใจ แล้วก็สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีขึ้นได้ครับ
แล้วกลุ่มที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมล่ะคะ อย่างการที่รีบตอบ หรือทองที่สะเพร่าไม่ค่อยตรวจทานงานนะคะ มีวิธีจัดการยังไงคะ
แผนเขาเสนอให้ใช้ checklist การทบทวน 3 ขั้นตอนค่ะสำหรับงานนักเขียนข่าวพยากรณ์อากาศ คือก่อนส่งงานเนี่ยต้องติ๊กยืนยันใน checklist ก่อนว่าได้ตรวจทาน 1. เนื้อหาถูกต้องไหม 2. ภาษากระชับสื่อสารดีไหม 3. เครื่องหมายวรรคตอนถูกหมดหรือยัง และที่สำคัญคือต้องให้เพื่อนช่วยตรวจ peer review อีกรอบหนึ่งแล้วก็เซ็นรับรองกันด้วยค่ะ
โอ้ เป็นนกลไกที่ดีเลยค่ะ มันสร้างทั้งการตรวจสอบตนเอง หรือ self monitoring แล้วก็ยังใช้เพื่อนมาช่วยกระตุ้นความรับผิดชอบ หรือ peer accountability ไปพร้อมๆกันเลย เป็นการจัดการกับพฤติกรรมที่เป็นปัญหาโดยตรงเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลผลสอบครั้งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนกว่าแค่ตัวเลขคะแนนเฉลี่ย 8.3 จริง ๆ ค่ะ เราเห็นทั้งจุดแข็ง จุดอ่อนที่ระบุสาเหตุได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็นำไปสู่แผนการสอนที่มีธีมอย่างฤดูหนาวที่พยายามจะตอบโจทย์นักเรียนแต่ละกลุ่มอย่างเป็นระบบเลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของการนำข้อมูลทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ มาวิเคราะห์ร่วมกันอย่างลึกซึ้งจริง ๆทำให้เราขยับจากการแค่รู้ว่านักเรียนทำอะไรได้หรือไม่ได้ ไปสู่การเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำได้หรือไม่ได้ แล้วก็สามารถวางแผนว่าจะช่วยเขายังไงให้มันตรงจุดมากขึ้น ซึ่งก็คือแนวคิดหลักของ IIDM นั่นเองครับ
แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างก็คือไม่ใช่แค่เข้าไปซ่อมจุดอ่อนนะคะ แต่ยังมีการใช้จุดแข็งของเด็ก ๆ มาต่อยอดด้วย อย่างกิจกรรมนักเขียนข่าว ที่เอาเรื่องการอ่านจับใจความกับการใช้เครื่องหมายวรรคตอนที่เด็ก ๆทำได้ดีอยู่แล้ว มาเป็นฐานในการเรียนรู้ต่อยอดไปอีก
ครับ แล้วธีมฤดูหนาวก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นแกนกลาง หรือเป็นเส้นด้ายที่ร้อยเรียงกิจกรรมต่างๆ ให้มันเชื่อมโยงเข้าด้วยกันทำให้การเรียนรู้มันต่อเนื่อง แล้วก็น่าจะสนุกขึ้นด้วยครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ การวิเคราะห์และแผนที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเน้นไปที่การแก้ปัญหาที่เราเจอหลังจากการสอบไปแล้วคำถามก็คือ แล้วเราจะสามารถนำบทเรียนจากการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ ไปปรับการสอนของเราก่อนที่จะถึงการประเมินครั้งต่อไปได้อย่างไรบ้างคะ เพื่อที่เราจะสามารถสร้างเสริมทักษะอย่างเช่น การตีความ หรือการคิดเชิงลำดับให้กับนักเรียนตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็อาจจะช่วยป้องกันไม่ให้ปัญหาเดิมๆมันเกิดขึ้นซ้ำอีกตั้งแต่แรกเลยได้ไหมคะ